สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่อง GP Fan Club นะครับ GP อัปเดตวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของ Alexis Espargaro นะครับหมายเลข 41 นะครับ ชาวสเปนนะครับ ซึ่งบิดให้กับทีมเอพริเลียอยู่นะครับ โดยเขาเนี่ยได้ตอบคำถามนักข่าวนะครับที่นักข่าวถามนะครับว่าใครคือนักแข่งที่ดีที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกนะครับ โดย Alexis Espargaro นะครับก็ตอบอย่างเต็มปากเต็มคำนะครับ บอกว่าคือ marc marquez นั่นเอง โดยเขาก็ยกย่อง marc marquez แชมป์โลก 8 สมัยนะครับว่าเหนือกว่าเจียโกโม อากอสตินีนะครับชาวอิตาเลียนนะครับที่มีแชมป์โลกถึง 15 สมัยนะครับแล้วก็อังเกลนิโต้นะครับแชมป์โลกชาวสเปนนะครับที่มีถึง 13 สมัย แล้วก็ยังเหนือกว่าวาเลนติโน รอสซี่นะครับแชมป์ชาวอิตาเลียนนะครับมีถึง 9 สมัย เนื่องจากทุกคนที่กล่าวมาเนี่ยมาร์กเนี่ยมีคู่แข่งในการชิงแชมป์เนี่ยมันทั้งหมดเนี่ยแกร่งกว่าทั้ง 3 คนที่กล่าวมาในข้างต้นนะครับ ก็ทั้งอากอสตินีนะครับทั้งนิโต้นะครับแล้วก็รอสซี่นะครับโดยเขาบอกว่าคู่แข่งของ marc marquez ในปัจจุบันเนี่ยมันแข็งแกร่งกว่าทั้ง 3 คนนะครับในข้างต้นในอดีตที่ผ่านมา และเขายังแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ โดยเขาบอกไว้ว่าแม้ตัวอเล็กซิส เอสปาการโรเนี่ยจะมีวาเลนติโน รอสซี่นะครับเป็นไอดอลนะครับตั้งแต่เด็กก็ตาม แต่มาร์กเนี่ยคือนักบิดที่ดีที่สุดนะครับในการแข่งขันจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกมาเนี่ยเจียโกโม อากอสตินีเนี่ยก็มีแชมป์โลกมากกว่ามาร์กนะครับแล้วก็อังเกลนิโต้ก็ยังมีมากกว่า marc marquez รวมถึงวาเลนติโน รอสซี่ก็ยังมีมากกว่า marc marquez นะครับอเล็กซิส เอสปาการโรครับยังบอกนะครับว่าถ้าเราตั้งสตินะครับใจเย็นๆและตั้งสติและนั่งลง <laughs> แล้วก็คิดดีๆนะครับเราจะพบว่า marc marquez เนี่ยเอาชนะคู่แข่งนะครับที่แข็งแกร่งกว่าทั้ง 3 คนที่กล่าวมาข้างต้นอีกนะครับ ก็จะหมายถึงคู่แข่งของ marc marquez นะครับในปัจจุบันเนี่ยมันแกร่งยิ่งกว่าทั้งของอากอสตินีนะครับทั้งนิโต้แล้วก็ของรอสซี่นะครับจะหมายความว่าปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันเนี่ยมันยากกว่าในอดีตนะครับแล้วก็คู่แข่งของแชมป์แต่ละคนเนี่ยมันก็ยากกว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับและสำหรับตัวอเล็กซิส เอสปาการโรนะครับ marc marquez เนี่ยก็คือนักบิดที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับเอสปาการโรนะครับก็ยังบอกนะครับว่ารอสซี่เนี่ยได้แชมป์จากการที่โค่นจีเบอร์นิวนะครับและรวมถึงนักแข่งอื่นๆนะครับแต่คู่ต่อสู้ของ marc marquez หลายๆคนเนี่ยคือนักแข่งที่ดีที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ครับไม่ว่าจะเป็นคอเก้โรเรนโซนะครับวาเลนติโน รอสซี่นะครับแล้วก็ยังมีโดวิซิโอโซก็เป็นต้นนะครับนี่ก็เป็นแค่การยกตัวอย่างมานิดๆหน่อยๆนะครับเขาก็ยังกล่าวทิ้งท้ายอีกด้วยนะครับโดยเขาบอกเอาไว้ว่าตัวเอสปาการโรเนี่ยเป็นนักแข่งที่มีอายุมากที่สุดนะครับเป็นอันดับที่ 2 ในตอนนี้ แต่ว่ามันก็ยังมีคนที่อายุมากกว่าเขานะครับเป็น 10 ปีเลยนะครับนั่นก็คือวาเลนติโน รอสซี่เองความหลงใหลในการขี่รถของเขาเนี่ยในการแข่งขันของวาเลนติโน รอสซี่เนี่ยมันโหดมากๆเลยนะครับและรอสซี่เองก็รู้นะครับว่าเขาเนี่ยไม่มีศักยภาพพอนะครับในสนามแล้ว และน่าเสียดายนะครับในสุดสัปดาห์เนี่ยไม่ได้เห็นความจัดจ้านของรอสซี่แบบที่เคยเป็นนะครับในอดีต พูดตามตรงเนี่ยบางทีมันทำให้อเล็กซิสเนี่ยหัวเสียอยู่เช่นกันครับมันมีหลายครั้งนะครับที่ตัวเขาเนี่ยพูดออกจากหัวใจนะครับเขาบอกว่า ตัวผมเองเนี่ยยอมที่จะอยู่ข้างหลังครับและเห็นคนที่นำผมอยู่ก็คือรอสซี่มันยากมากเพราะเขาอายุ 42 ปีแล้วและมันยากมากที่ความ กระเฮี้ยนกระหือรือของเขาเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ย เร็วได้เท่านักแข่งอายุ 20 กว่า ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ เป็นไปตามกาลเวลานะครับมันเป็นวัฏจักรของคนอยู่แล้วนะครับคนแก่ก็ต้องเริ่มหมดเรี่ยวแรงไปเป็นธรรมดานะครับแต่การที่ยัง อยู่ในสนามการแข่งขันได้ขนาดนี้แล้วก็ยังเร็วกว่าเด็กอายุ 20 กว่าบางคนนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วนะครับสำหรับคนอายุ 40 ไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นบั้นปลายชีวิตแล้วนะครับบั้นปลายของอาชีพของนักแข่งประเภทแบบนี้แล้วนะครับเป็นบั้นปลายของอาชีพนักกีฬาแล้วก็ว่าได้นะครับในส่วนที่ผมกล่าวมาทั้งหมดทั้งคลิปเลยก็เป็นความคิดเห็นของอเล็กซิส เอสปาการโรนะครับผมไม่ได้เยินยอหรือว่ายกย่องใครแบบว่าเจาะจงนะครับก็ เป็นการให้สัมภาษณ์ของอเล็กซิส เอสปาการโรทั้งหมดเลยนะครับผมก็พูดตามข่าวนะครับเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้นะครับ ก็หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับจากช่องของผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะครับหรือว่าก่อนออกจากเคหสถานครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 ก็ระบาดหนักมากๆเลยนะครับหันไปทางไหนก็มีแต่โควิดโควิดโควิดกันเลยนะครับ ก็ save ตัวเองให้มากๆนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ